Intouch HMI Web Client ฟีเจอร์หนึ่งของ
เป็น
Intouch HMI ที่ให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึง HMI หรือ Human Machine Interface ที่ท่านต้องการ บนเว็บเบราว์เซอร์ที่รองรับ HTML5 ไม่ว่าจะเป็น Chrome Firefox Safari Edge Opera สามารถเข้าถึงหลากหลายทั้งบนคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต เพื่อ Control Monitoring และสามารถ Develop Runtime Display บนเว็บผ่าน AVEVA Workspace โดยไม่ต้องใช้ Development Tool ใดๆเพิ่มเติม มี web widget หลากหลายให้เลือกใช้ เช่น Map App Widget เป็น widget แผนที่ที่รองรับ Map Provider เจ้าดัง ไม่ว่าจะเป็น Google Bing Baidu และ ArcGIS Carousel Web Widget ที่จะแสดงกราฟิกในลักษณะของ Slide Show ที่จะหมุนเปลี่ยนหน้าวนไปเรื่อยๆ เหมาะที่จะนำไปใช้กับ Wall Mount TV ภายใน Plant QR Code Reader ที่จะใช้กล้องจาก Mobile Device มาใช้ Tracking Inventory ต่างๆ ภายในโรงงาน